Hey yo, what's up guys? My name is Beam นะฮะ วันนี้นะฮะบีมจะมารีวิวนะสินค้าตัวหนึ่งนะ ซึ่งบีมไม่เคยรีวิวมาก่อนนะฮะ เป็นสินค้าที่เพิ่งได้รับการเป็นตัวแทนจำหน่ายนะ บอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆนะฮะ เพราะว่าบีมอะชอบแบรนด์นี้มากๆ แล้วก็ต้องขอบคุณนะทางนะฮะบริษัทของประเทศอเมริกาด้วยนะฮะที่นะฮะได้ให้โอกาสร้าน Zlaqshop นะคะ ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะสำหรับของวันนี้นะที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะฮะจะเป็นยี่ห้ออะไรไปไม่ได้นะ นอกจากยี่ห้อ ทะแดน Level Up นั่นเองนี่นะคะจะเป็น bushing ของ Level Up นั่นเองนะซึ่งบอกเลยว่าเป็น bushing ที่อยู่มานานนะแล้วก็เป็น bushing ที่เป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกนะคะ แล้วก็หลาย ๆ ประเทศนะคะก็นิยมใช้ Level Up bushing ด้วยนะคะในการใส่ลูกยางรอง truck นั่นเองนะคะอ่ะทุกคนอาจจะงงว่า bushing คืออะไรนะคะอย่างที่มีบอกค่ะ bushing ก็คือเป็นลูกยางที่อยู่นะฮะนี่นะฮะเป็นลูกยางที่อยู่กับ truck ตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้เลยอ่ะเป็นลูกยางที่ไว้รอง truck ไว้ support truck นะไว้ให้ truck เนี่ยมีความ balance มีความนิ่ม มีความยืดหยุ่นนั่นเองนะคะสำคัญยังไงสำคัญมาก ถ้ามีลูกยาง มันจะกองแก่งอะ่ะคือ truck มันจะกองแก่งเลยนะคะมันจะแบบว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบนี้ มันจะไม่อยู่ในรูปแบบนี้นะ มันจะไม่เอียงซ้ายก็เอียงขวานะคะอ่ะเราเลยจำเป็นต้องมีลูกยาง และจำเป็นต้องมีลูกยางที่ดีและได้มาตรฐานด้วย เพราะไม่อย่างนั้นฮะเล่นไปสักพักนะคะ ถ้าคุณอาจจะพัง หรือถ้าเจอลูกยางที่ไม่โอเคนะคะ มันจะมีความบี้เพราะยิ่งไขนานๆยิ่งบี้บี้ยิ่งขาดนะคะ ก็คือจบชีวิตเลย เท่ากับว่าคุณต้องซื้อลูกยางเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะบางทีเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย มันมีโอกาสที่ truck เนี่ยอยู่ดีมันอาจจะรูดบ้างหลวมบ้าง เราเวลาเราไขบ่อยๆเนี่ย ถ้ามันเป็นลูกยางที่ไม่ค่อยโอเค มันจะบี้ง่าย แต่ถ้าเป็นลูกยางที่ดีคืนตัวบอกเลยว่าไขยังไงก็อยู่ในสภาพเดิมอย่างแน่นอนนะคะ โอเค เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าว่าหน้าตาของ bushing ของ Level Up ตัวนี้นะ หน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ ไปดูกันเลย ที่นะก็เดี๋ยวจะให้ดูลูกยางกันนะคะ เพราะว่า เเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือบิมจะให้ดูรูปทรงเลยดีกว่า เพราะว่าถ้าให้ดูรูปทรงโดยการถือเนี่ย คนอาจจะมองไม่เห็นชัด เดี๋ยวบิมจะใส่กับ Kingpin ตัวนี้แล้วให้ทุกคนดูนะว่า shape นี้มันเป็นอย่างไร ต้องบอกก่อนเลยว่า shape นี้นะคะ เรียกว่า shape beta นะคะ shape beta นะคะ เวลาใส่เดี๋ยวจะบอกวิธีการใส่ให้นะคะ ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าคนซื้อ bushing ของ Level Up ไปเนี่ย ยังไงคุณรู้วิธีการใส่อย่างแน่นอน นี่เขามีให้ดูนะคะ ว่าเวลาเราใส่ใส่แบบไหน นี่ตามนี้เลยค่ะ เวลาเราใส่นะคะ มีคู่มือให้ดูด้วยก็จะไม่สับสนนะคะ โอเคสำหรับลูกยางหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ของบีมจะเป็นสีเขียวนะคะ เขียวแบบเขียวเขียวใสอ่ะอ่ะเป็นเขียวใสนะคะ ไม่แน่ใจทุกคนเห็นไหม อ่ะเป็นเขียวใสนะคะ ก็คือด้านบนเนี่ยเขาเรียกว่าทรง cup ด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นทรง O-ring นะคะ มันจะเป็นสองทรงผสมกันก็คือ cup กับ O-ring นะคะ คือข้อดีของการที่ใส่ทรง cup กับ O-ring คืออะไร คือทรงข้างล่างของ O-ring เนี่ยมันจะเป็นแน่นๆนะคะ แน่นๆเหลี่ยมๆ เพื่อรับในการรอง truck ได้อย่างแบบ balance จริงๆ ส่วนทรง cup เนี่ยมันจะไว้สำหรับการยืดหยุ่น เพราะว่าทรง cup ด้านบนเนี่ยมันจะเหมือนเป็นลู่ๆหน่อย มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่า มันจะเหมือน มันจะเหมือนสี่เหลี่ยมคางหมูอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหมอ่า เป็นอย่างนี้ ข้างบนเป็นอย่างนี้ ข้างล่างเป็นอย่างนี้ มันเพื่ออะไร เพื่อรองรับความยืดหยุ่นของ truck นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าทรงนี้เป็นทรงที่ ดีเล่นง่ายนะคะ แล้วก็ประกอบไม่ยากด้วยนะคะ นี่ สำหรับตัวนี้นะคะ เลิศมาก เอาจริงๆ บิมรู้สึกว่า work อ่ะ งั้นเดี๋ยวบิมนะขออนุญาตมาประกอบกับ truck Dynamic ของบิมก่อนนะคะ เอาล่ะ ก่อนที่จะพูดของ truck Dynamic นะคะ คือถ้า truck อื่นๆนะคะ อย่างเช่น truck พวก Black River นะคะ หรือว่า Skull เนี่ย truck หรือว่า truck Pro เนี่ย เขาจะเป็นการใส่ตัวข้างล่างเข้าก่อน ก็คือเป็นใส่อันล่างเข้าก่อน แล้วตามด้วย hanger แล้วก็เป็น ลูกยางด้านบน แต่ถ้าเป็นพวก Wild Truck หรือว่าเป็น Dynamic เนี่ย เขาจะเป็น kingpin แบบนี้ใช่ไหมคะ ก็คือต้องใส่ตัวด้านบนก่อนนะคะ ก็คือเราต้องใส่ทรง cup ก่อนด้านบนนะคะ อ่า เราใส่ทรง cup ก่อนด้านบน เสร็จปุ๊บ เราก็มาใส่กับ hanger ค่ะ อ่า ใส่กับ hanger นะ ใส่กับ hang ใส่กับเฮทุยลิ้นพันกันเลย แล้วก็ใส่กับตัวที่อยู่ด้านล่างนะคะ อ่าปึ๊บ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูข้างหนึ่งนะทุกคนอาจจะนึกภาพออกนะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูข้างหนึ่งก่อนสักครู่นะคะ นี่เราใส่ให้ดูข้างหนึ่งก่อนนะ มันจะเป็นประมาณนี้ทุกคน นี่เลยนะคะ นี่มันก็เป็นประมาณนี้นะคะ ใส่คือสีเขียวมันเด่นนะเอาจริงๆ ชอบมากชอบมากจริงๆ นี่เดี๋ยวให้ดู ทุกคนอาจจะไม่เห็น นี่นะ ให้ดูให้ดูก่อน มันเลิศมากจริงๆทุกคน นี่นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปใส่กันอีกข้างก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปใส่อีกข้างหนึ่งนะคะ อ๋อ แล้วก็สำหรับนะคะสำหรับตัว bushing ของ Level Up เนี่ยเขาจะให้แหวนมาด้วยนะทุกคน เขาจะให้แหวนมาหนึ่งตัว อ่ะทุกคนเขาจะให้แหวนมาหนึ่งตัว นี่เขาให้แหวนมาหนึ่งตัวนะคะ ให้มาทำอะไรนะคะสำหรับคนที่เล่นแบบแข็งมากๆเลยเนี่ย แนะนำให้ใส่แหวน เพราะว่าอาจจะย้วยไปสำหรับคนคนนั้น แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีใครใส่แหวนนะ เพราะว่า มันไม่น่าจะมันไม่น่าจะมันไม่น่าจะมีใครเล่นแข็งขนาดนั้นนะเอาจริง ๆ ก็คือ นะคะมิมคิดว่าส่วนใหญ่คือเล่นก็คือใส่ลูกยางอย่างเดียวไม่ไม่แนะนำให้ใส่แหวน ยกเว้น truck Pro นะบิมว่า truck Pro อ่ะส่วนใหญ่อ่ะเออใส่แหวนก็จะรอดหน่อยนะคะ truck Pro อ่ะใส่แหวนก็จะรอด ถ้าไม่ใส่แหวนเลยบิมว่ามันอาจจะดูแบบ ย้วยๆนิดนึงนะ ก็ประกอบเสร็จแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าสีนี้คือสวยสวยจริง ๆนะคะ คือมันไม่ได้เข้ากับ truck เลยนะ truck บิมนี่คือดำม่วงเนาะ ล้อก็คือชมพูนะจ๊ะ แต่ว่าประกอบเป็น bushing สีเขียว เด่นมากตัดสุดๆเลยนะคะ คือมันมันสวยจริงอะมันเป็นสีเขียวแบบใสๆไงทุกคน มันเลิศมันเลิศนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราลองมา ไถ่ๆดูซิว่ามันจะ smooth แค่ไหนนะคะ โว้ว เอาจริงๆป่ะ บีมชอบ bushing ของ Level Up มากถึงมากที่สุดทุกคน ดูสิ ดูเสียงดิ ดูสิ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอ่อเขาเรียกอะไรจับ feeling นานเลยอะใส่ปุ๊บเล่นได้ปั๊บ เอาจริงๆมันมัน work มากจริง ๆ มัน smooth นุ่ม balance ดีมาก ๆ บอกเลยว่าซื้อไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับ Level Up นะคะ ถามว่า Bushing Level Up เหมาะสำหรับใครนะคะสำหรับคนที่เล่น truck ที่ไม่โยกจนเกินไป บางคนเล่นจนย้วยอ่ะย้วยสุดๆ ถามว่าคนเล่นย้วยเล่นได้ไหม เล่นได้ค่ะ แต่ต้องไขน็อต หลวมๆหน่อยนะคะ ก็ถือว่า balance ได้ดี แต่อันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่เล่นกลางๆ กลางๆ ไม่ย้วยนะคะ จนเกินไปนะ คือเล่นแบบว่า truck ปกตินะ เพราะบีมเนี่ยก็ไม่ได้เล่นแข็งจนเกินไปนะคะบีมก็มีแบบนิดนึง เออบีมก็แบบเนี่ยดูดิ แล้วอีกอย่างหนึ่งข้อดีของ bushing ตัวเนี้ย ไขแน่นแค่ไหนก็ไม่บี้ไม่ขาดไม่แตกนะคะ แล้วทุกอย่างมันคืนตัวดีมาก เอาจริงๆเนี่ยจะไม่ว่าจะไปทางไหนก็คืนตัวดีมาก balance ดีมากนะคะ อย่างที่บิมบอกนะคะว่าเล่นแล้วมันปรับ feeling ได้แป๊บเดียวก็สามารถเล่นได้เนี่ยครั้งเดียว kickflip ได้แล้ว first try อย่างเงี้ย โอเคปะเออ ของดีเราก็ต้องบอกว่าดี ก็สำหรับใครนะที่สนใจนะคะ เจ้าตัวนะคะ Level Up Bushing ตัวนี้นะคะ ก็นะสามารถนะเข้าไปในนะ zlaqshop dot com นะคะ เอ๊ะ Slack Shop มีเว็บไซต์แล้วนะจ๊ะวาซานเออ เรามีเว็บไซต์แล้วนะคะ ก็สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้ในเว็บของ Slack Shop นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะ มีข้อสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะ เกี่ยวกับสินค้านะ หรือว่า bushing ตัวนี้นะคะ ก็สามารถนะ add ไลน์นะ หรือว่า ไอ จี หรือว่า Facebook นะคะ Follow หรือว่า add ทางใดทางหนึ่งนะคะ มาสอบถามกันได้เลยนะคะ บิมยินดีที่จะตอบทุกทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะคะ อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะว่า ถ้าบิมอัพคลิปอะไรท่านจะได้เห็นเป็นคนแรกนั่นเองนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะ thank you for watching ค่ะ
갑자기 내게 나타나준 너.
난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서.